putin ลั่นเลยนะท่านผู้ชมพูดอย่างชัดเจนว่าโลกยุคมหาอำนาจขั้วเดียวคืออเมริกานั้นมันจบสิ้นลงละ ที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กชื่อเดิมคือชื่อกรุงเลนินกราดประเทศ russia มีการจัดการประชุมของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก International Economic Forum ซึ่งมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ละ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด การประชุมเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเวทีสัมมนาของทางตะวันตกที่ชื่อว่า World Economic Forum ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นเวอร์ชันของ russia นี่จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า สิบห้าถึงสิบแปด มิถุนาที่ต้องมาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะอะไรท่านผู้ชมทางตะวันตกก็จะบอยคอตโดยไม่ส่งผู้นำมาประชุมเหมือนแต่ก่อนสมัยก่อนก็ส่งมาแต่ตั้งแต่มีสงคราม russia ยูเครนก็บอยคอตแต่ก็มีประเทศที่ไม่ได้บอยคอต russia มาประชุมกันเยอะพอสมควรไม่น้อยเลยทำไมผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดท่านผู้ชมครับที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่วลาดิเมียร์ putin กล่าวสุนทรพจน์เสวนากันประมาณสามชั่วโมงพูดหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงวลาดิเมียร์ putin อยู่สี่ชั่วโมงเต็มตัวเลยแสดงว่าข่าวปล่อยทางสื่อตะวันตกที่เผยแพร่มาก่อนหน้านี้ว่า putin วัยหกสิบเก้าปีกำลังป่วยหนักเป็นข่าวปลอมท่านผู้ชมเห็นยังฮะเป็นข่าวปลอมทีนี้ทำไมผมต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยท่านผู้ชมครับคือเวลาผู้นำที่เป็นฝ่ายตรงข้ามตะวันตกอย่างเช่นสีจิ้นผิงประเทศจีนเวลาจะพูดถึงจุดยืนของประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะพูดในเชิงปรัชญาจีนมีวิธีการแนะนำว่าประเทศจีนมีปรัชญายังไงบ้างแล้วก็มีความหมายระหว่างบรรทัดว่าหมายความว่ายังไงสีจิ้นผิงพูดอย่างนิ่มนวลแต่แข็งกร้าวแฝงความระหว่างบรรทัดไว้เยอะแต่ของพี่ putin ของผมเนี่ยก็คือการชกหมัดตรงเลยท่านผู้ชมเข้าหน้าของผู้นำและเหล่าชนชั้นปกครองในอเมริกาอย่างเต็มที่จุดที่น่าสนใจนะฮะที่ putin พูดเนี่ยน่าสนใจมากเป็นการประกาศศักดาของ russia putin ลั่นเลยนะท่านผู้ชมพูดอย่างชัดเจนว่าโลกยุคมหาอำนาจขั้วเดียวคืออเมริกานั้นมันจบสิ้นลงละเขายืนยันแล้วว่ามันจบสิ้นละเขาพูดเลยว่านะฮะทิศทางเศรษฐกิจอนาคต russia จะดำเนินการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและเขายังอ้างว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยพูดที่เวทีดาวอส World Economic Forum ของตะวันตกเขาบอกว่าระบบโลกขั้วเดียวเนี่ยเขาเรียกว่า Unipolar Order ก็คือว่าอเมริกานี่คือเจ้าโลกจบลงแล้วมันจบลงแล้วแม้ว่าจะมีความพยายามทุกวิถีทางจะรักษามันเอาไว้ putin บอกนี่คือสัจธรรมทางประวัติศาสตร์เป็นการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติ putin บอกมันไปต่อไม่ได้หรอกถ้าผู้แข็งแกร่งผู้เดียว เป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อการตัดสินใจทุกอย่างเป็นการตัดสินใจฝ่ายเดียวอเมริกาเป็นผู้ประกาศชัยชนะสงครามเย็นแล้วเขาก็มองว่าเขาได้รับภารกิจจากพระผู้เป็นเจ้าพวกเขามีผลประโยชน์ที่พวกเขามองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครจะมาละเมิดไม่ได้แต่พวกเขาไม่รู้ว่านี่คือคำพูด putin นะในช่วงสิบปีที่ผ่านมาโลกมีศูนย์อำนาจอื่นก่อกำเนิดขึ้นศูนย์อำนาจนั้นได้ขยายอิทธิพลในเชิงสถาบันและพัฒนารูปแบบใหม่ของเศรษฐกิจพวกเขาที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้นมีสิทธิ์ในการปกป้องความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาติ putin บอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกนี้ปฏิเสธไม่ได้ไม่จะรอให้ทุกสิ่งอย่างกลับมาเหมือนเดิมไม่ใช่อีกแล้ว putin บอกว่าผู้นำชาติตะวันตกบางคนไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าอังกฤษหรือแคนาดาหรือประเทศทางยุโรปตะวันตกบางประเทศยังคงยึดติดกับภาพลวงตาเก่าๆและยังเชื่อว่าการครอบงำเศรษฐกิจของโลกนั้นจากฝ่ายตะวันตกจะเป็นนิรันดรแต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดพวกเขาไม่สามารถจะยึดติดกับภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นมาซึ่งเขามอง putin บอกนะฮะโลกเก่าก็คือพวกตะวันตกพวกอเมริกาพวกอังกฤษพวกแคนาดาพวกยุโรปตะวันตกมองชาติอื่นๆเหมือนอาณานิคมส่วนประชาชนในชาติเหล่านั้นก็เป็นพลเมืองชั้นสองมุมมองความคิดเหล่านี้เองที่นำไปสู่การลงโทษประเทศหรือกลุ่มคนอื่นๆที่ไม่ได้คิดเหมือนหรือยอมรับแนวความคิดของพวกเขาอันนำมาสู่การละเมิดหลักการพื้นฐานของพวกเขาเองด้วยการแทรกแซงอธิปไตยของประเทศอื่นเช่นยูโกสลาเวียลิเบียอิรักและยังมีประเทศอื่นอีกมากมายหรือถ้าเป็นปัจเจกบุคคลก็คือการที่อเมริกาให้แคนาดาจับตัวเมิ่งหวันโจผู้อำนวยการฝ่ายการเงินของหัวเว่ยซึ่งปัจจุบันนี้ ขึ้นมาเป็นประธานของหัวเว่ยแล้วด้วยเหตุผลเพราะว่าหัวเว่ยไม่ปฏิบัติตามกติกาที่อเมริกาวางเอาไว้นะโดยการอเมริกากล่าวหาว่าหัวเว่ยนั้นไปค้าขายอิหร่านซึ่งเป็นประเทศที่ถูกห้ามจากอเมริกานี่ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆไม่ใช่เรื่องประเทศอย่างเดียวนะเรื่องตัวบุคคลด้วยเรื่องตัวบุคคล putin พูดต่อไปนะฮะว่าวันนี้พิสูจน์ชัดเจนว่าการแทรกแซง russia ประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง putin บอกงี้ฮะท่านผู้ชมสำหรับ russia แล้วพวกเขาพยายามทำลายเศรษฐกิจของ russia โจมตีอุตสาหกรรมทางการเงินทุบทำลายมาตรฐานการครองชีพชาว russia และก็ไม่หยุดแต่ผู้ประกอบการทาง russia สถาบันต่างๆ russia ทำงานในรูปแบบพิเศษและที่สำคัญคือประชาชนชาว russia แสดงความสามัคคีและสามารถรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจตำแหน่งงานสำหรับคนงานไว้ได้ putin บอกว่าทางตะวันตกคาดการณ์ว่า russia จะเกิดหายนะทางเศรษฐกิจมากมายซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่เรารู้ว่าการคาดการณ์เหล่านั้นที่ระบุว่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นและระบบเศรษฐกิจของ russia จะล่มสลายลงนั้นมาจากที่ไหนการคาดการณ์เช่นนี้เป็นการสร้างแรงกดดันให้วงการธุรกิจถึงแม้จะมีนักธุรกิจบางส่วนเชื่อว่าการคาดการณ์เลวร้ายเหล่านั้นแต่อย่างไรก็ตามเราแข็งแกร่งขึ้นมาเราสามารถเผชิญภัยคุกคามทั้งหลายได้และเราสามารถแก้ไขความท้าทายต่างๆซึ่งประวัติศาสตร์ของชาติของเราพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอันนี้ putin ยังพูดแดกดันชาติตะวันตก หลักๆก็คืออเมริกาและยุโรปตะวันตก สาม เดือนหลังจากมาตรการ sanction ต่างๆที่มีต่อเรา แต่เราสามารถลดอัตราเงินเฟ้อต่างๆทำให้ดอกเบี้ยตอนนี้อัตราเงินเฟ้อของเราอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พวกคุณทราบดีภาวะเศรษฐกิจของเรานั้นกลับสู่เสถียรภาพเช่นเดียวกับภาวะทางการเงิน ผมเทียบให้ดูว่าถึงแม้เงินเฟ้อเราจะ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราที่สูง แต่ในสถานะปัจจุบันที่ถูกบอยคอตนี้ต้องถือว่าไม่ย่ำแย่ putin บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีภาวะดุลทางการคลังที่เกินดุล putin ก็บอกเราต้องเสริมสร้างตลาดภายในของ russia ขึ้นมา เพิ่มสภาพคล่องให้บริษัทต่างๆ ไตรมาสที่สอง ไตรมาสที่สาม บริษัทเหล่านี้จะมีความคล่องตัวมากขึ้น ช่วงพฤษภาคมลดอัตราดอกเบี้ยลงเขาบอกการ sanction นั้นเหมือนดาบสองคมที่ย้อนกลับไปทำร้ายทำลายเศรษฐกิจของยุโรปและอเมริกาเอง ซึ่งจะเห็นได้ชัดและจากหลักฐานว่าอเมริกาและยุโรปมีเงินเฟ้อคุณภาพการดำรงชีวิตของชาวยุโรปอเมริกาตกต่ำลง ประเด็นท่านผู้ชมครับปาฐกถาของวลาดิเมียร์ putin ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก International Economic Forum มีคนเข้ามาฟังพันกว่าคน มีคนติดตามหลายล้านคนทั่วโลก รวมทั้งสื่อตะวันตกที่น่าสนใจท่านผู้ชมครับ ไม่มีใครกล้าออกมาโต้แย้งถึงข้อเท็จจริงว่าเศรษฐกิจ russia ยังเดินหน้าต่อไปได้อยู่ ไม่ได้ล่มสลายตามการคาดการณ์และคำขู่ของผู้นำและสื่อตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งโจไบเดน เพราะสิ่งที่ putin พูดนั้นมันตรงกันข้ามกับการคาดการณ์และการเก็งว่า russia จะต้องชิบหายอย่างโง้นจะต้องพังอย่างนี้ จะต้องล่มสลายอย่างนั้นแต่ putin บอกมันตรงข้ามหมด และพอเขาพูดออกมาแล้ว ไม่มีสื่อตะวันตกหรือว่าผู้นำตะวันตกคนไหนออกมาตอบโต้เลย ข้อเท็จจริงดังกล่าวท่านผู้ชมเป็นเครื่องยืนยันถึงสิ่งที่ผมพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ในรายการคุยทุกเรื่องสนธิว่า จากมาตรการ sanction russia ต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นการกีดกันทางการค้า การลงทุนโดยเฉพาะการสั่งให้บริษัทเอกชนต่างๆหลายร้อยแบรนด์ถอนการลงทุนใน russia ออก แมคโดนัลล์ สตาร์บัค อีเกีย เอช แอนด์ เอ็ม Amazon Netflix และอีกมาก ห้ามสายการบินต่างๆ บินเข้าในน่านฟ้า russia ตัด russia ออกจาก สวิฟต์ ระบบการโอนเงินระหว่างประเทศ บีบให้เครือข่ายการชำระเงินอย่างวีซ่ามาสเตอร์การ์ดหยุดบริการ russia สั่งหยุดโครงการท่อส่งแก๊ส Nord Stream สอง จาก russia มาเยอรมนี สั่งห้ามไม่ให้ประเทศต่างๆ ซื้อพลังงานทั้งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจาก russia นี่คือมาตรการที่ตะวันตก sanction russia แต่จากคำพูดของ putin และสภาวะข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงท่านผู้ชมในเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริงไม่ว่าจะเป็นเงินรูเบิลที่แข็งค่ากว่าตอนตะวันตก sanction russia ราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาวะเงินเฟ้อดุลการค้าฐานะการคลัง russia ท่านผู้ชมครับเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ให้เห็นชัดเจนว่าเศรษฐกิจ russia ไม่ได้ล่มสลายเลย แต่กำลังปรับเปลี่ยนเข้าสู่โลกยุคใหม่ สอดคล้องกับที่นายเฮนรี่คิสซินเจอร์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศที่ออกมาว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกยุคใหม่อย่างเต็มตัวคำพูดของวลาดิเมียร์ putin ในการประชุมที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นว่าเป็นครั้งแรกที่วลาดิเมียร์ putin ออกมา แล้วปฏิเสธว่าสิ่งที่ตะวันตกกล่าวหาเขาหรือโจไบเดน บอกว่าเมื่อเขา sanction ทางการเงิน แล้วไม่ให้ russia เข้าไปสู่การโอนเงินระหว่างประเทศ สวิฟต์ เงินรูเบิลก็จะกลายเป็นก้อนหินก้อนดิน russia พิสูจน์ชัดเจนว่าเงินรูเบิลแข็งที่สุดในโลก ล่าสุดก็ประมาณ ห้าสิบ กว่ารูเบิลต่อหนึ่งดอลลาร์ แข็งโคตรๆเลย และทุกวันนี้ก็ยังแอบซื้อน้ำมัน russia ซื้อแก๊ส russia ล่าสุดประเทศหลายใน อี ยู ถึงกับแจ้งให้ทราบว่าประเทศไหนก็ตามที่ต้องการซื้ออาหารและซื้อปุ๋ยจาก russia ก็ซื้อได้เป็นข้อยกเว้นในการบอยคอตท่านผู้ชมเห็นหรือยังเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ไปหมกมุ่นกับสื่อทางตะวันตกให้ระวังให้ดีๆเพราะสื่อตะวันตกเป็นสื่อที่ผลิต fake news ออกมามากที่สุดและการปาฐกถาของวลาดิเมียร์ putin ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าข้อเท็จจริงนั้นตรงกันข้ามกับสิ่งที่สื่อตะวันตกและผู้นำตะวันตกพยายามรายงานถึงการล่มสลายของ russia รวมไปจนทั้งจนกระทั่งถึงแม้กระทั่งว่า putin นั้นเจ็บหนักคนเจ็บหนักบ้านะท่านผู้ชมอยู่ในวงสัมมนาได้ถึงสี่ชั่วโมงท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับถึงเวลาแล้วที่ท่านผู้ชมเวลาเสพข่าวต่างๆจากตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งชอบกันเหลือเกินสื่อไทยหลายสื่อแปลข่าวจาก ซี เอ็น เอ็น แปลข่าวจาก บี บี ซี แปลข่าวจาก เอ พี จะต้องหน้าแตกกันเป็นแถวๆเลยครับท่านผู้ชม